ไม่หมั่นเสริม สักวันหนึ่งน้ำใจหรือกำลังใจมันหมดลงไป แล้วท่านจะเอาอะไรที่เป็นกำลังในการที่จะต่อสู้กับปัญหาต่อสู้กับชีวิตต่อ นี่คือสิ่งที่ทำให้ท่านนั้นไม่เรินเล่อนะครับ 029423319 นมัสการสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ จากจังหวัดไหนเอ่ย
จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นนะครับ คุณชนัดยา
ค่ะ
ดูรายการกี่ครั้งแล้วเอ่ย
ชนัญญากันเมฆ
ดูรายการกี่ครั้งแล้วครับ
ค่ะ ดูบ่อยมากตอนที่ไม่ได้มีลูกค้าก็จะแอบมาดูบ่อยๆค่ะ
อ๋อครับผมได้ คุณชนัดยาวันเดือนปีเกิดอะไรครับ
ค่ะ และในปีเกิดนะคะ
ครับผม
เกิดวันศุกร์ธันวาพ.ศ. 2517ค่ะ
ศุกร์ที่เท่าไหร่นะครับ
เกิดเวลาหนูไม่แน่ใจไม่ว่าประมาณ6 โมงทุ่มนี้ค่ะ
ได้ครับวันศุกร์เดือนธันวาคมใช่ไหมครับ
ค่ะเดือนธันวา6 ธันวา
วันที่เท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ
วันที่6เหรอฮะ
ค่ะ6 ธันวา
ครับพ.ศ.อะไรเอ่ย
พ.ศ. 2517ค่ะ
ได้ครับเวลานี้ไม่มั่นใจนะฮะ
ค่ะ
ได้ ตั้งสมาธิดีๆนะครับผมจะนับ1ถึง 5เมื่อนับถึง5แล้วใช้มือที่ถนัดสัมผัสไปที่หน้าจอ
ค่ะ
TV นะ
ค่ะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
1 2 3 4 5 สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับช่วยผมเลือกไพ่1ใบ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ
ค่ะเอาซ้ายนะคะ21ค่ะ
ซ้ายไปที่21นะครับ
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21วันนี้อยากทราบเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
อยากทราบสุขภาพกับโชคลาภค่ะ
ถามเรื่องสุขภาพก็ออกไพ่สุขภาพปุ๊บเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
สุขภาพนี้ต้องพักผ่อนนะ คุณใช้สังขารค่อนข้างเยอะมากเลย
ค่ะ
หาเวลาพักผ่อนได้น้อยนะครับ
ค่ะค่ะ
ร่างกายตอนนี้ทรุดโทรมแล้วนะ จากที่เคยเต่งเต่งตึงๆตอนนี้เริ่มจะหย่อนยานแล้วนะ
ค่ะ <laughs>
ดูแลตัวเองหน่อยบำรุงนะบำรุงแล้วก็เสริมสุขภาพตัวเองหน่อย ปกติแล้วเป็นคนพักผ่อนน้อยอยู่แล้วหรือเปล่า
ค่ะ ใช่เพราะว่า เราจะทำงานสองอย่างคือกลางคืนแล้วก็กลางวันหนูขายของด้วยค่ะ
โอ้น่ารักจัง ทำงานแบบกลางคืนก็ทำงานกลางวันก็ทำงาน
ค่ะขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งค่ะ
วันหนึ่งอยากจะ มีมากกว่า24ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่า
ดูจากหน้าไพ่แล้วออก6คทานะครับแต่6คทานั้นเป็นการทำงานหนัก
ค่ะ
บางครั้งเกินกำลังด้วย เปรียบเหมือนไร่ข้าวโพดที่ขาดการบำรุงนะครับเหมือนพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ขาดการบำรุง
ค่ะค่ะ ค่ะ
จุดแข็งของคุณคือเป็นคนที่ชอบต่อสู้
ค่ะ
เป็นผู้หญิงก็จริงแต่ดวงเป็นนักสู้ดวงเหมือนผู้ชายเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เป็นคนไม่ชอบอะไรที่เรื่องมาก นะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย แล้วก็ชอบใช้เขาเรียกว่าเป็นคนที่ชอบแข่งกับใจตัวเองอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับชอบทดสอบตัวเองว่าจะทนได้มากแค่ไหนจะทนได้แค่ไหน
ค่ะ
นะจะสู้ได้แค่ไหนอยากจะทดลองดู
ค่ะ
ใครบอกยังไงก็ไม่เชื่อจนกว่าจะได้เจอด้วยตัวเอง
ถูกต้อง
นะ
<laughs> ฟังแต่ว่าจะดื้อหน่อย
ครับดูจากหน้าไพ่แล้วช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะดูจาก6คทาแล้วก็เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ค่อนข้างจะเหี่ยวเฉาเพราะฉะนั้นเรื่องของบุญตอนนี้มันลดน้อยถอยลงไปเลยทำให้นะครับสภาพการเงินเราไม่คล่องตัว
ค่ะ ค่ะ
ทำงานสองแรงก็จริงกลางวันกลางคืนแต่เงินก็ยังไม่พอใช้
ใช่ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ทำทานนะครับนับถ้าเห็นหน้าไพ่แบบนี้แนะนำให้ไปทำบุญด้วยการ
ค่ะ
บริจาคเงินเรื่องของถ้าไปเห็นตามวัดจะมีตู้ที่เขาเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อบริจาค อ่าช่วงนี้หนูก็บริจาคโลงศพค่ะ
นะหรือ โอ้ดีจังดีที่ขอนแก่นมีมูลนิธิอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะมีมูลนิธิ
ดีมาก
หนูก็จะไปบ่อยแล้วก็หนูเคยโทรคุยกับอาจารย์ให้อาจารย์ให้ไปปล่อยปลาปล่อยนก ปล่อยหอยแต่นี้นกหนูจะไม่ค่อยเห็นหอยนี่ช่วงนี้ไม่มีหนูได้ปล่อยแต่ปลาไหลค่ะ
ใช่ ได้ปล่อยเป็นคู่หรือเปล่าฮะ
ค่ะปล่อยเป็นคู่ที่อาจารย์บอก
ดีครับ ดีฮะตอนปล่อยออกไปแล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้นะครับรู้จักหน้าไพ่แล้วให้
อาจารย์คะ เชิญ
หมั่นทำบุญไว้เยอะๆเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรตอนนี้กำลังส่งผลกับเราอยู่
ค่ะ อ่า
นะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเลย
ค่ะ อยากรู้โชคลาภค่ะ
โชคลาภได้ครับเดี๋ยวให้จับอีกนะครับ ตั้งสมาธิดีๆนะครับ1 2 3 4 5 สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้
ค่ะ
เอาละครับช่วยผมเลือกไพ่1ใบ
ขวาเอา12ค่ะ
12ขวามือนะครับ
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ถามถึงเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้เลยนะฮะปรากฏออกมาหน้าไพ่ทันทีเลย นะ
ค่ะ
มารุมล้อมคุณเลยเหมือนกำลังพร้อมรบกับคุณนะ ช่วงนี้ถ้าถามเรื่องโชคอย่างฟลุกๆหวยเบอร์
ค่ะ
นะครับพยายามเก็บเงินเอาไว้อย่าซื้อนะ
อ๋อค่ะ
ซื้อก็จะถูกกินหรือว่า
ค่ะ
ถูกน้อยกว่าที่คุณเสียเงินซื้อไปอ่ะ
ค่ะ
เช่นบางทีซื้อไป 2,000 แต่ถูกจริงๆ200 ถูกเหมือนไม่ดีใจเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ดวงเรื่องของการพนันหรือว่าเรื่องของโชคทางหวยทางเบอร์จะไม่มี
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าเจ้ากรรมนายเวรช่วงนี้เขา มากลั่นแกล้งคุณอยู่ คือตามเหมือนเงาเลยคุณจะเห็นเป็นรูปนักรบเลยเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ชักดาบออกมาเตรียมรบเลยกับคุณ
ค่ะ
เพราะนั้นช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญเสริมเอาไว้
ค่ะ
แล้วเรารู้ทันเขาแล้วเมื่อเขาปรากฏหน้าไพ่อย่างนี้เราก็หยอกล้อกับโชคชะตาเรา ทำบุญทุกครั้งอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรก่อน
ค่ะค่ะ
พอเราเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวเขาค่อยๆปล่อยเราแล้ว
อ๋อค่ะ
นะเมื่อออกหน้าไพ่เมื่อสักครู่นี้เราไม่ได้ถามถึงเขาแต่พอเราถามถึงเขาปุ๊บปรากฏตัวปั๊บทันทีเลย
อ๋อค่ะ
ไม่ธรรมดานะ
ค่ะ
ช่วงนี้นอกจากทำทานแล้วหมั่นสวดมนต์ตามที่ดร.ไมล์ได้บอกหรือเปล่า
แล้วร้านที่หนูเปิดนี่อาจารย์คะ คะ
ได้หมั่นสวดมนต์ตามที่ดร.ไมล์ได้เคยบอกหรือเปล่า
ค่ะ แล้ววันไหนเมาก็ไม่ได้สวย
ดีฮะพยายามค่อยๆตั้งสมาธิสวดเป็นประจำนะ
สวยอิติปิโสค่ะ ค่ะ
อยากถามอะไรเพิ่มเติมเอ่ย
อยากถามว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่หนูเปิดเนี่ยอาจารย์คะพอไปได้อยู่เนาะ
จริงๆ6คาถาคือไปได้ดีเลยทีเดียวแต่ว่าเนื่องจากรายได้มันไม่สอดคล้องกับรายจ่ายเรา
ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่ทำสองแรงกลางคืนก็ทำด้วยกลางวันก็ทำ
ค่ะ
เป็นเพราะช่วงนี้วิบากกรรมมันยังมีอยู่
ค่ะ
นะครับแต่6คาถาหมายถึงว่ากำลังจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
จากเหี่ยวเฉาถ้ารู้จักบำรุงมันก็จะดีขึ้น
ค่ะ
แต่ผมห่วงสุขภาพด้วยนะพยายามที่จะ ดึกอย่างนี้หา
ค่ะค่ะ
อะไรที่เป็นวิตามินเสริมก็จะดีนะ
ตอนนั้นหนูลืมถามอาจารย์เรื่องนั้นค่ะเทพประจำตัวหนูอยากรู้ว่าองค์ไหนคะ
ครับ อ๋อยังไม่เค ยถามใช่ไหม
ยังไม่เคยถามเลยค่ะ
ได้ครับ
วันนั้นหนูลืมแล้วหนูโทรติดต่อตลอดเลย
ได้ครับ
ค่ะ
1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ เอาละครับช่วยผมเลือกไพ่1ใบ
เก้าจากขวาค่ะ
9จากขวามือนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ไพ่3ใบจะสอดคล้องกันดีเมื่อสักครู่นี้ดร.ไมล์นะครับได้พยากรณ์ไปว่าดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้พูดถึงเจ้ากรรมนายเวรปุ๊บเจ้ากรรมนายเวรปรากฏและในใบที่3ก็ปรากฏเจ้ากรรมนายเวรอีก
ค่ะ ค่ะ
นะครับไพ่คือ Wheel of Fortune คือกงล้อแห่งโชคชะตา
ค่ะ
สอดคล้องกับคำพยากรณ์บอกว่าดวงกำลังจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นแล้วแต่ขอให้อดทนอีกนิดนึง
ค่ะ
นะทำบุญเสริมให้กับเจ้ากรรมนายเวรเขากำลังจะเริ่มปล่อยคุณแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะออก Wheel of Fortune ให้ไปบูชานะครับถ้าเป็นที่ขอนแก่นไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ก็คือเทพไทยสวยเอีย
เทพไทยสุย
จดไว้ไทยสวยเอียถ้าได้มีโอกาส
เทพไทยสุยเฮียจดให้หนูหน่อย
ไทยสวยเอียเทพเจ้าผู้ควบคุมดวงชะตา
เทพเจ้าควบคุมดวงชะตา
ชื่อไทยสวยเอียนะครับ
ไทยสุยเฮีย
ไทยสวยเอีย นะหรือนะครับบูชาองค์พระนารายณ์นะครับ
พระนารายณ์ก็ได้นะคะ
พระนารายณ์ก็ได้นะครับถ้าเป็นสายทางอินเดีย
ค่ะถ้าองค์นั้นไม่มีก็องค์พระนารายณ์ก็ได้เนาะ
ได้ครับได้จะช่วยเรื่องการเงินเรื่องความมั่นคงของชีวิตเวลามีความทุกข์ให้ปรับทุกข์กับพระนารายณ์ท่านจะช่วยปัดเป่าให้คุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะท่านเป็นเทพผู้บารมีเลย
เมื่อกี้หนูโทรสั่งรายการอาจารย์หนูโทรสั่งไอ้องค์นั่นไปค่ะองค์พระเจเนตห้าเศียร
อ๋อครับ
หนูโทรเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่หนูจะโทรหาอาจารย์
อ๋อยินดียินดีครับนะ
ค่ะค่ะ
ดีครับ
องค์อะไรนะพระนารายณ์
พระนารายณ์นะ
พระนารายณ์ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอให้ชีวิตมีความสุขแล้วก็ตั้งมั่นในการทำความดีต่อไปนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นมัสการ คือคนเรานั้นบางครั้งถ้าสมาธิเรานิ่งๆมันก็จะเกิดพลังเวลาเราเลือกไพ่ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง หรือใบที่สามมันจะสอดคล้องกัน นั่นเป็นเพราะว่าจิตของคุณเองคุณตั้งมั่นที่อยากรู้คำตอบให้กับตัวตนของคุณคุณก็จะได้คำตอบที่เป็นประโยชน์กับตัวของคุณเองเพราะว่า ตัวคุณเป็นผู้ที่เลือกไพ่อาจารย์ไม่ได้เลือกให้คุณเพราะฉะนั้นเรื่องของจิตจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน จิตที่หมั่นฝึกอยู่เป็นประจำจะเป็นจิตที่มีพลัง เป็นจิตที่สามารถเข้าถึงและสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านยังไม่เห็น ไม่ใช่ว่าไม่มีบนโลกใบนี้มีให้เห็นอยู่เนืองๆแต่เพียงแต่เรายังไม่สัมผัสเห็นเรายังไม่ได้เห็นด้วยจากตาของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาแล้วก็ขอให้ท่านตั้งมั่นให้ดีปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับเพื่อจะโน้มนำให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จนะครับนี่คือสิ่งที่ดร.ไมล์ปรารถนาอันแรงกล้าที่จะนำเสนอและเผยแพร่สิ่งดีๆให้กับญาติธรรมแบบที่เรียกว่าไม่ทำให้ท่านนั้นงมงายนะครับเอาละครับญาติธรรมท่านนี้รอสายอยู่นะครับ นมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับจากจังหวัดไหนเอ่ย
สระบุรีค่ะ
สระบุรีนะครับคุณอะไรเอ่ย
กนกวรรณค่ะ
คุณกนกวรรณดูรายการกี่ครั้งแล้วครับ
เพิ่งดูค่ะ
โทรติดด้วยเลยแหมเก่งมาก คุณกนกวรรณ
อาจารย์พูดดังหน่อยค่ะไม่ค่อยได้ยินเลย
ครับผมอ๋อได้ครับได้ คุณกนกวรรณวันเดือนปีเกิดอะไรครับ
วันที่ 21 มกราคม 2530 เวลา 20:12 น.
21 มกราคม 2530 เวลา 21:32 น.นะครับ
20:12 น.
อ๋อ 20:12 น.
ค่ะ
โอเคตั้งสมาธิดีๆนะครับ
ค่ะ
ผมจะนับ1ถึง5เมื่อนับถึง5แล้วใช้ฝ่ามือที่ถนัดสัมผัสไปที่หน้าจอ TV นะ
ค่ะ
พร้อมแล้ว1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอนะบัดนี้
ค่ะ
เอาละครับ ช่วยผมเลือกไพ่1ใบ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ใบที่เท่าไหร่ดีครับ
ข้างซ้ายใบสุดท้ายค่ะ
ข้างซ้ายใบสุดท้าย ครับ อยากรู้เรื่องอะไรครับ
อยากรู้เกี่ยวกับ คนที่คบอยู่ปัจจุบันเนี้ยค่ะ ใช่คู่ของเราไหม
ต้องถามไปเลยว่าคบมานานหรือยังครับ
6 ปีค่ะ
6 ปี นอกจากคบคนนี้มีคบคนอื่นด้วยไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับ ออกไพ่4ดาบ ดาบคือเรื่องของอุปสรรค ถึงแม้คบมา6 ปี แต่ดูเหมือนว่าคุณยังรู้จักเขาไม่ถ่องแท้เลยนะครับ คุณยังมีหลายเรื่องที่